อกอีแป้นจะแตกคุณแม่จ๋า
ได้ไหมคุณเนย
นี่
อายัง
สวยๆเนี่ยอยากกินได้เลย
มันใหญ่มันเปลือกหนา
นี่นะ
ชอบลูกเล็กๆวิควยหล่น
เอาไป130คุณแม่ตอนนี้นะ
ร้อยท้วนเหมาหมดเลย อันนี้140อันนี้ 150อันนี้อะไรอ่ะ
โตน่ารักขนาดนี้ ถ่ายรูปคู่กับหนู
เอาไปทำปลาร้าเหรอ
หมอนทองปลาลงปลาร้าที่ไหนอะ ทำไมคุณแม่น่ารักขนาดนี้
หน้าลูกเล็กๆอะฉันชอบทำไมมันเป็นลูกเล็กอะพี่
นี่ จริงปอก
ฮะ
ผมปลอม
ผมปลอมซื้อมา167
โอ้ย
สั่งจาก TikTok เพราะว่าช่างแต่งหน้าวันนี้ไม่มาแต่งไงเอาฉันไม่ได้แต่งหน้าฉันก็เลยเอาหมวกปิด
หน้าตึงมากอะ
<laughs>
แต่ทำจมูกมาสวยๆอะ
เออฮะ เนี่ยเหมายกเข่งนั่นน่ะลูกละ 100ฮะโลละ100
มาแพงมาแพง โลละ100ไม่ได้จ้า
พี่ทำไมมันลูกเล็กฉันชอบลูกเล็กๆมันไม่หนักกระช่าง
มาแพงมากเลย คูณมา130 บาท
เหรอ
จ้ะมาแพง
มันวันไหนสุกเพราะว่ายังไม่ได้กินจะซื้อไปก่อนฮะ อีก2 วันสุก
ทำไมหน้าขาวขาวคุณแม่
ก็เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละคนสวยอยู่แล้ว เนี่ยได้เท่าไหร่พี่
ได้130
ยกเข่ง100ถ้วนยกเข่งเลย นะคุณนายคุณนาย
ขอ 120อ่ะขอ 120
ให้เธอคุณนายฉันกราบแล้วคุณนาย
โอ้ยอย่ากราบอย่ากราบอย่ากราบ
มาทีไรก็ต้องมาซื้อคุณนายคนนี้นะคะนบนีระยองใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะรถมีระยองคุณนายจ๋าระยอง
นบนีระยอง เดี๋ยวไปดูคุณนายจ๋าหน่อย ไม่ยอมลดให้100ไม่ให้เหรอเจ๊เอายกเข่ง แหมให้เธออุตส่าห์มารีวิวให้ นี่ไหนอะคุณนายจ๋าอยู่ไหน
คุณนายใจไม่ออกมาเลยค่ะ
ฮะ อ๋อนี่คุณจ๋าระยอง
วันนี้คุณนายจ๋ายังไม่ออกมา
เหรอแต่ปกติเขาหายป่วยยัง
หายแล้วค่ะ
มาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
เมื่อวานนี้มาแป๊บๆจะไป
มีชะนีหรือเปล่า
ที่นี่หมดแล้วคุณแม่
มีอะไรบ้างมีแต่หมอนทองเหรอ
ตอนอย่างเดียวคุณแม่ ตอนนี้มีแต่หมอน
ลูกเล็กๆแบบตกอะไรมีไหม ลูกใหญ่ๆเนี่ยมันแบบเปลือกมันหนาไงมันเปลือกมันหนักตาช่าง
ค่ะ
ลูกเล็กๆมันจะเปลือกบางนี่ของเจ๊นีหมดเลยใช่ไหม เนี่ย เจ๊จ๋าหมดเลย ตายมาถึงก็ไม่เจอเจ๊จ๋า ลูกเล็กๆนี่คืออะไรอ่ะ
หมอนทองค่ะ
โลเท่าไหร่100ถ้วนได้เปล่ายกเข่ง เอาโทรไปถามคุณจ๋าเขาสิ บอกว่าแม่ลีน่ามา อันนี้เขารับมาขายลูก เวลาถามคุณจ๋าเลยลูก
ค่ะ
ถามคุณจ๋า100ถ้วนยกเข่ง โทรถามสิจ้าเธอ
เดี๋ยวให้ยานก็ถูก
บอกว่าแม่ลีน่ามาเขารักฉัน ป้าคนที่อายุเยอะๆนะนั่นน่ะเขารักฉัน
ละมุนละมุน
เขารักฉันน่ะ บอกว่าแม่ลีน่ามาเยี่ยม ลดให้หน่อยเอาเหมายกเข่ง100 อุตส่าห์ทุกปีทุกปีก็มาหาเนี่ยเจ๊จ๋าเขาเนี่ย
ปีนี้เรียนยังไม่ออกแม่ออกช้า
นี่คุณ ฮะ
ปีนี้ออกช้าปีที่แล้วตอนนี้ออกเยอะแล้วค่ะ
ออกช้า เออจริงด้วยนะนี่จะปลายเดือนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะปีที่แล้วคุณแม่ก็มานานนี่แหละแต่เยอะ
ก็ใช่ไง
ใช่จ้ะแต่ว่าปีนี้ยัง
อ่ะลองโทรใช้100ได้ไหมถ้าได้เอาไม่ได้เดี๋ยวไปซื้อร้านโน้นแล้ว อันนี้100คืออะไรคือมีตำหนิ เป็นปลาร้าเปล่า ฮะ มันสุกเกินไป
มันนิ่ม
อ๋อมันไม่อร่อยมัน
มันเลยตำหนิอะแม่ใช่
เอาไปทำปลาร้าไปทำน้ำกะทิทุเรียน
ใช่ค่ะแม่ เอาเจอที่ปักแล้ว
ลูกใหญ่มันหนักตาช่าง
ค่ะ
อ่ะเร็วๆไม่ได้ฉันไปซื้อร้านโน้นแล้วนะ ถ้า100ได้ก็ยกเข่ง <laughs> อันนั้นมันคือทุเรียนที่ตกมาจากต้นใช่ไหมลูกเล็กๆอ่ะ
เขาตัดมาแม่เขาตัดมาแล้วก็เขาตัดรวมมาเงี้ยเราก็ตัดออกเล็กออกใหญ่
อันเล็กๆเราก็ไป อันใหญ่เราก็มาขายราคาดีหน่อย แล้วอันนี้ทำไมอ่ะเพราะมัน130อันนี้150มันต่างกันยังไงอ่ะ
มันลูกเล็กกับลูกใหญ่แม่อันนี้จะเป็นเบอร์กลางเบอร์หัวแล้วจะเป็นเบอร์จัมโบ้
อ๋อ
อ๋อน่าจะยังไม่เจอเลยแม่
เหรออ่ะ งั้นซื้อเจ้านี้เลย ซื้อยกเข่งอันเนี้ยลูกเล็กๆอ่ะ คุณนาย เจ๊เขายังไม่ตื่น ซื้อคุณนายนี่แหละ
อันนี้เบอร์สวยนี่เบอร์สวย
คุณนายลดให้ฉันเถอะคุณนายฉันแกบเลยไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่นี่
ฮะ ไลฟ์สดอีกแล้ว
คุณนายนบนีนบนีใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่
ณประพัส
นะประพัด
ณประพัส
ได้ไหมคุณนายแล้วตรงนู้นลูกเล็กๆอะไรอ่ะที่อยู่
อันนั้นเขาจองมาแล้วแม่เขาจ่ายเงินมาแล้ว
อ๋อเนี่ย
2 วันแล้วยังไม่มาแล้วเงินก็จองแล้วโลละ150 160 บาทจ่ายไว้
เหรออ่ะแล้วมันไม่สุกหมดเหรอพี่
เขาไปขายทัวร์จีนนะคะ
อ๋
เขาขายพวกคนจีนและคนนู้น
อ เขายังไม่ว่างมาเอาบ้างแต่มันเริ่มเหลือง
เมื่อวานเขาโทรมาแจ้งว่าญาติล้มที่นครนายกเลยรีบกลับไปดู
อ๋อ อ๋อแล้วมันจะไม่สุกหมดเหรอ
ก็
มันเก็บได้ที่ไหนอ่ะ
ว่ามันน่าจะสุกแล้วจ้ะว่าน่าจะสุก
เดี๋ยวว่าจะเอานั้นขายให้ฉัน
ถ่ายได้เลยนะคะเนี่ยคนสวย
เอามาเลยลูกนะคุณนายให้เถอะคุณนาย คุณนายนบนีอุตส่าห์กราบเลยนะคุณนาย
ค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้คือตลาดไทนะคะเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในตลาดไทก็มีคุณนายนบนีเนี่ยใหญ่ที่สุดกับป้ามนแต่เสียดายฉันได้มาซื้อเนี่ยต้องเป็นกับป้ามนเนี่ยหลายปีแล้วเป็นแบบ เกือบ 7-8 ปีอ่ะแล้วก็ป้ามนเนี่ยเขารักฉันมาก อันนี้เป็นญาติป้ามนนะแบบพี่
หลานสะใภ้จ้ะ
ได้ไหมคุณนาย
เดี๋ยวช่างให้อ่ะ
โอ้ยขอบคุณคุณนายขอให้คุณนายรวยรวยรวยเป็นหมื่นล้านนะคะ
สาธุจ้ะ
โอ้คุณนายใจดีมาก
ช่างให้
เพราะว่าแม่ทุกปีต้องมาเหมาตรงเนี้ย
ได้
คนอื่นไม่ซื้อไว้ใจคุณผู้ชมมาเลยตลาดไทโซนตรงไหนนะคะพี่ขาโซนที่เท่าไหร่ ชน17มาเลยนี่คือเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในตลาดไทย ทั่วประเทศมาซื้อขนาดห้างอะไรนะห้าง วันนี้เขาบอกนะห้างอะไรนะ
ไอคอน
ยังซื้อที่นี่ไปขายห้างเขามาสั่งที่นี่ไปขายให้พนักงานมาซื้อที่นี่เลยนะคุณผู้ชม อันเนี้ยของแท้อันนี้คือให้แม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณนายมากน่ารักมาก
แม่น่ารัก
ดีใจมาทีไรก็เจอคุณนายแล้วก็เจอวันนี้ตั้งใจมาเยี่ยมป้ามนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงสงกรานต์แม่ไปภูเก็ต
จ้า จ้า
ไปถ่ายทำตรงนั้น5 วันไม่ได้มาวันนี้แล้วก็ไม่ได้มาละ
ได้ค่ะ
อันนี้เรายังไม่ได้กินเดี๋ยวอีก2 วันแต่ว่าเดี๋ยวถ้ากินอ่ะ
อันนี้สุกทานได้เลย
เอาอย่างสุกลูกหนึ่งเอาไปกิน วิคุยเลยอีกแล้วดูซะชุดสวยๆฉันขาดหมด คุณนายเอาดีๆให้ลูกหนึ่ง
ได้ค่ะได้ค่ะนี่เอาได้
เอาเปลือกบางๆไม่ต้องเอาลูกใหญ่อะเอากินวันนี้ไงเดี๋ยวจะได้กินในรถเลยหิวข้าว
ตอนนี้ ทุเรียนมันก็ตรงนี้เนาะของจันทร์อันนี้ของจันทบุรี
จันทบุรีอร่อยที่สุดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ทรงก็อาจจะ
ใช่ไหม ไม่ทรงไม่สวยใช่ไหมอ๋อ
พอได้ มันยังใหม่ยังไม่เริ่มเต็มที่เนาะ
เอาดีๆนะคนสวย
ยังไม่เริ่มเต็มที่
เพราะว่าไลฟ์สดอยู่คนจะได้ดูแล้วสนุกมาไลฟ์ที่ไรคนดูเป็นล้านทุเรียนน่ะคนชอบดูพี่
จ้า
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่นบนีระยองหมอนทองจันทบุรีระยองเกรดพรีเมียมนะแล้วก็มีจำหน่ายเนื้อแช่แข็งด้วยเหรอคุณนาย
นี่ค่ะ
เนื้อแช่แข็งคุณนายขายโลเท่าไหร่
150
อ๋อแกะเนื้อแล้ว150
ใช่ค่ะ
อ่ะ
43เหลือ40
ฮะ
43เหลือ40เข่งมัน3กิโล
อ๋อ เอาถุงใส่ให้แม่ได้ไหมคุณนาย
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวตอนแม่ขึ้นรถไง
35 40 กับ 32
เป็น
หนูติดตามตลอดเลยนะ
<laughs>